สวัสดีค่ะ วันนี้เอมีแขกรับเชิญนะคะที่ทานสมุนไพรธนทรและเห็นผลนะคะ
ค่ะ จ้ะ
คุณแม่อะไรคะ
แม่ทองสุขค่ะ
อ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
แปด แปดเจ็ดละค่ะ
แปดสิบเจ็ดโอ้แต่ยังดูแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก่อนมาทานสมุนไพรธนทรเนี่ยเป็นโรคอะไรมาบ้างคะแม่
เออ โรคไขมันในเส้นเลือดนะ เบาหวาน อืม อ่า ความดัน อ่า บ่อน้ำตาย้อย
โอ้บ่อน้ำตาย้อยด้วย
จ้ะ
เป็นยังไงคะบ่อน้ำตาย้อย
จ้ะ เอ่อ พอหมอนัด แม่ไปดูนะ หมอว่าตาแม่มันตีบ บ่อน้ำตานะ
อ่าค่ะ
อ่า แล้วเขาจะผ่า แม่ไม่ยอมผ่า
โอ้จะคือหมอนัดผ่าใช่ไหมคะแม่อืม
ค่ะ แม่ไม่ยอมผ่า พอดีลูกสาวก็รู้ว่าแม่เป็นโรค เขาก็ดิ้นรนหายาหาสมุนไพรทุกอย่างมาให้กิน
อ๋อ
มันก็ไม่หาย
ค่ะ
เอ่อ หมอนัดสามเดือนหมอนัดไปครั้งหนึ่ง มันก็ไม่หาย พอดีลูกสาวไปเจอ เอ่อ เจอสมุนไพรตัวนี้ที่บริษัทนี้ ลูกสาวก็ซื้อมาให้ทดลอง
อืมค่ะ
เอ่อ กินประมาณสองขวด เอ่อ พอหมอนัดสามเดือนไปเช็คอีก เอ่อ ก็มันก็หายไปนิดหน่อย พอขึ้นสี่ขวดห้าขวด หมอนัดไปอีก เอาเลือดไปหกหลอด
อื
ไปเช็คนะ
ม
เช็คทั่วร่างกายเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ พอดีหมอบอกฉายให้ดู เออ ไขมันในเส้นเลือดก็ไม่มีแล้ว
โอ
ละลาย้ไปแล้วเออ
ค่ะ อันนี้คือดื่มธนทรไปกี่ขวดคะ
เออ
ตอนนั้นที่ไปตรวจ
สี่ขวดค่ะ
สี่ขวดนะคะ
อ่า พอดีกะ ไขมันเกาะตับก็หลุดหายหมดเลยเออ
อื
ความดันก็ปกติ
ม
เออ เบาหวานก็ปกติ
อื
<laughs> แม่ก็มาดื่มอันเนี้ย
ม ค่ะ
สมุนไพรตัวเนี้ย ประจำเลยเดี๋ยวนี้ประมาณสิบกว่าขวดแล้ว
ค่ะ โอ้สิบกว่าขวดแล้วนะคะ
เออ ดื่มไม่ขาดเลย
ดื่มไม่ขาดเลยก็คือว่าพอลูกสาวมาแนะนำให้รู้จักสมุนไพรธนทรนะคะ
อืม จ้ะ
แล้วก็ได้ดื่มไปสักสี่ขวด แล้วก็พบว่าพอไปตรวจสุขภาพนะคะ ใช่ไหมคะ
ไม่มี
ก็คือไขมัน
ไม่มี
ไม่มีเบาหวาน
ไม่มี
เบาหวานไม่มีก็คือแต่ก่อนทานยาใช่ไหมคะคุณแม่เออแล้วก็ที่มหัศจรรย์สุดๆก็คือว่า
จ้ะ
ท่อน้ำตาที่คุณหมอนัดผ่านะคะ ก็ไม่ต้องผ่าแล้ว
ก็ ไม่ต้องผ่าหายเลย
ไม่ต้องผ่าแล้ว หายเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ยดแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่หยดแล้วด้วย
อ่า
อา แล้วมีอาการโดยรวมมีหลับดีไหมคะ
หลับดี
หลับดี กินข้าวดีไหม
ทานอาหารก็ดีกินข้าวก็ดี
อ๋ อ อืม กินข้าวก็ดี
นอนหลับดี
นอนหลับดีใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
แล้วอย่างงี้ฝากบอกทางบ้านหน่อยค่ะว่า ให้เชิญชวนให้มาดื่มสมุนไพรยังไง
จ้ะแนะนำเขาอธิบายเรื่องโรคในตัวของแม่เนี่ย
ค่ะ
<coughs> พอไปหาหมอครั้งสุดท้ายเนี่ยหมอสายให้ดูนะ
อา
ไม่มีสักอย่างแม่ก็ไชโยกับหมอเล่ย
โย ค่ะ อ๋อไชไชโยกับหมอเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เขาก็คิดเขาก็คิดว่ายาของหมอก็มั่งแม่ไม่บอกให้เขา
อืมค่ะ <chuckles>
ไม่บอกไม่คุยให้
ค่ะ อา
หมอฟัง
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะ ผู้สูงอายุที่มาดื่มสมุนไพร เพียงแค่เรารู้สึกว่าอยากดูแลบำรุงร่างกายตัวเอง แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มาเกินคุ้มค่านะคะ
คุ้ม
เอ่อ คุ้มค่านะคะ
ผิวพรรณก็ดีขึ้นเห็นไหม
อา
ผิวพรรณผ่องดี
ทุกอย่างก็อาการต่างๆก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้น
ด้วยสมุนไพรธนทร ปัจจุบันก็ดื่มต่อเนื่องนะคะ
ขาก็เดินดี
อาขาก็เดินดี อย่างงั้น
ไม่ปวดไม่ขัด
อืม แล้วก็มีเห็นว่าแนะนำบอกต่อ กับเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
เออค่ะ
อา
บอกให้เพื่อนๆหลายคนแล้ว
อืม บอกเพื่อนๆหลายคนแล้วด้วย ก็ชวนเชิญค่ะมาดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรธนทรนะคะอืมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จ้า จ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ